ยินดีต้อนรับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะที่มีชื่อเสียงและคล่องตัวที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา FV101 Scorpion ผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมอังกฤษ รถถังเบาหรือจะเรียกว่าเป็นยานลาดตระเวนหุ้มเกราะก็ได้ คันนี้มีชื่อเสียงจากความเร็วน้ำหนักเบาและความสามารถในการปรับตัวในสนามรบ ถึงแม้มันจะดูเล็กกว่าเมื่อเทียบกับรถถังหลักทั่วไป แต่สิ่งที่มันขาดในด้านขนาดมันชดเชยได้ด้วยความคล่องตัวสมรรถนะและการออกแบบที่ชาญฉลาด เริ่มจากภายนอกกันก่อน FV101 Scorpion มีรูปลักษณ์ที่ต่ำและเพรียวบาง ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับภารกิจลาดตระเวน โครงรถและป้อมปืนทำจากเกราะอลูมิเนียมเชื่อม ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมในยุคนั้น การเลือกใช้วัสดุนี้ช่วยลดน้ำหนักลงอย่างมาก ทำให้มันเป็นหนึ่งในยานเกราะที่เบาที่สุดที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แอล สองสาม เอ หนึ่ง เกราะของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับการโจมตีจากกระสุนต่อต้านรถถังหนักๆ แต่สามารถป้องกันลูกกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ดี ขณะที่กระทัดรัดยังช่วยให้สามารถขนส่งทางอากาศได้ง่าย เหมาะสำหรับภารกิจเคลื่อนที่เร็วทั่วโลก ภายนอกจะเห็นพื้นผิวที่มีมุมเฉียงเพื่อลดการกระทบของกระสุน และป้อมปืนทรงกลมขนาดเล็กที่ติดตั้งปืนหลัก การออกแบบทุกส่วนมีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการป้องกันการมองเห็นหรือการเคลื่อนที่ตีนตะขาบของมันกว้างเมื่อเทียบกับน้ำหนักทำให้มีแรงกดบนพื้นต่ำเหมาะกับการวิ่งบนโคลนทรายหรือหินเสริมด้วยกล่องเก็บอุปกรณ์เครื่องยิงควันและห้องเครื่องด้านหลัง Scorpion จึงผสมผสานระหว่างความสวยงามและประสิทธิภาพได้อย่างลงตัว ในส่วนของสมรรถนะนี่คือหัวใจของ Scorpion เครื่องยนต์จากกัว เจ หกสิบ ขนาด สี่จุดสอง ลิตรแบบเบนซินให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าฟังดูไม่มากสำหรับรถยนต์ทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักเพียงประมาณ แปด ตันผลลัพธ์คือความเร็วสูงสุดกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่ารถถังใดๆในยุคนั้นการเร่งความเร็วและการเลี้ยวทำได้อย่างคล่องตัวสุดๆเหมาะกับภารกิจลาดตระเวนและโจมตีฉับพลัน ระยะทางการใช้งานราว หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ระบบกันสะเทือนแบบแท่งบิดและโช้คไฮดรอลิกให้ความนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ ทหารหลายคนเปรียบเทียบว่ามันเหมือนขับรถสปอร์ตที่หุ้มเกราะไว้ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังชัดเจนและโครงสร้างที่เบาทำให้ Scorpion เป็นยานเกราะที่โดดเด่นทั้งในสนามฝึกและสนามรบ เมื่อพูดถึงการออกแบบ Scorpion คือผลงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ของอังกฤษ ออกแบบโดยบริษัทอาวิสในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นส่วนหนึ่งของตระกูล Combat Vehicle Reconnaissance Track ซึ่งหมายความว่ามันใช้ชิ้นส่วนร่วมกับรุ่นอื่นๆ เช่นซิมิตาและสปาร์ทันทำให้ซ่อมบำรุงง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย ภายในรองรับลูกเรือสามนาย ผู้บังคับการพลยิงและพลขับภายในมีพื้นที่จำกัดแต่จัดวางอุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปืนหลัก เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด เช่นระเบิดแรงสูงควันหรือเจาะเกราะอีกทั้งยังมีปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับป้องกันตัวระยะใกล้ปืนสามารถเล็งขึ้นลงได้กว้างเหมาะสำหรับภูมิประเทศต่างๆ จุดเด่นของ Scorpion คือความสมดุลระหว่าง ความเร็ว และพลังการยิง มันไม่ใช่รถถังหนักแต่ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้น ภารกิจของมันคือสอดแนมโจมตีแล้วถอนตัวก่อนที่ข้าศึกจะตอบโต้ได้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา FV101 Scorpion ถูกใช้งานในมากกว่า ยี่สิบ ประเทศและเข้าร่วมรบในสงครามฟาลแกลนด์และเกาวอชื่อเสียงในด้านความเร็วความทนทานและการบำรุงรักษาง่ายทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบของทหารทั่วโลก แม้ในปัจจุบันมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพ รถถังคันเล็กแต่ทรงพลังนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ขนาดไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะสิ่งที่สำคัญคือการออกแบบ สมรรถนะและจิตวิญญาณของนวัตกรรม ขอบคุณที่รับชม MPV Auto Garage อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของยานยนต์ในตำนานจากทั่วโลก